อกหักทั่วหน้าซุปตาร์หนุ่มอัปเดตความรัก สาม ปี เพราะอะไรไม่เปิดตัวแฟน เป็นพระเอกหนุ่มเนื้อหอมตลอดกาลจริงๆสำหรับสนยุกต์ สงไพศาลบอกเลยว่าหนุ่มคนนี้งานละครและอีเวนต์ตารางงานแน่นเวอร์ เรื่องงานว่าแฮปปี้แล้วแต่ดูเหมือนเรื่องความรักจะแฮปปี้ยิ่งกว่า เพราะในตอนนี้คบหาดูใจกับแฟนสาวนอกวงการบันเทิงมานานกว่า สาม ปีแล้ว แม้ว่าไม่มีภาพคู่เปิดตัวแฟนสาวลง ไอ จี ให้เห็นกันแบบชัดๆ เพราะหนุ่มให้ความเป็นส่วนตัวฝ่ายหญิงมากๆ แต่ความรักครั้งนี้ก็ไม่ได้ปิดบัง ควงกันไปเที่ยวไปไหนมาไหนได้ตามปกติที่ไม่เปิดตัวเพราะไม่อยากให้ฝ่ายหญิงวุ่นวาย คบกัน สาม ปีแล้ว สนยังบอกอีกด้วยว่าความรักครั้งนี้แฮปปี้สุดๆ ส่วนเรื่องตัวเลขอาถรรพ์นั้น ตนเองก็ไม่เชื่อเรื่องพวกนี้อยู่แล้ว ทั้งเรื่องงานเรื่องรักลงตัวสุดๆจ้า แต่ก็ไม่รู้ว่าจะลุ้นแต่งได้หรือยัง ทางด้านแฟนคลับเองก็อยากเห็นงานวิวาห์ของหนุ่มสนแล้ว